ครับ วันนี้ปามาตี้พิพิธภัณฑ์เฮือนไทเขินบ้านต้นกอกนะครับ บ้านต้นกอกนี่ก็เป๋นส่วนนึ่งตี้ตังท่านตุ๊แก้วนะครับ ปัจจุบันท่านเป๋นเจ้าอาวาสแล้วครับ ก็ได้เริ่มต้นในกระบวนการคอลเลกทีฟกั๋นนะครับ ตี้จ้วยกั๋นสนับสนุน จ้วยกั๋นรวมกลุ่มกั๋น ทำมาตั้งแต่ปี๋ 45 ครับ ใจ๊เวลา ปัจจุบันนี้ใจ๊เวลา 21 ปี๋ครับ ก็เกิดสิ่งต่างๆ ขึ้นมา จ๋นเถิงวันนี้ขึ้นมาได้นะครับ วัดนี้คือข้อสำคัญก็คือ ตุ๊ลุงจันทร์นะครับ ตี้เปิ้นเป๋นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ย เปิ้นเป๋นคนเก็บครัวไว้นัก เก็บครัวของกู้อย่างตี้จาวบ้านเอามาตานหื้ออย่างใดเนี่ย เปิ้นจะเก็บรักษาไว้หมดนะครับ ก็เลยมีก๋านจัดทำพิพิธภัณฑ์อยู่ภายในวัดนะครับ อันนี้แหมส่วนนึ่งครับ จะเป๋นอาคารในเรื่องของเฮือนโบราณตี้จาวบ้านได้จ้วยกั๋นเองนะครับ ตั้งแต่ปี๋ 45 จ้วยกั๋นมาตั้งแต่เผี้ยววัด สร้างกระบวนก๋านต่างๆ ผลักดันจ๋นเป๋นวันนี้ครับ วันนี้เฮาก็จะปาเข้ามาชม สำหรับคนตี้ยังบ่เกยมานะครับ วัดต้นกอก พิพิธภัณฑ์วัดต้นกอกนี่ครับ อยู่ตางเข้าตี้เวียงต้ากานสันป่าตองนะครับ จะเถิงก่อน เฮาจะอยู่ตัง ดูรถตังขวามือนะครับ แล้วก็จะเห็นครับ นี่ครับ นี่เป๋นปาเข้าไปชมในเรื่องเฮือนครับ เฮือนหลังนี้ก็จาวบ้านคณะศรัทธา โดยเฉพาะตุ๊แก้วนะครับ ตี้ปัจจุบันท่านเป๋นเจ้าอาวาสเนี่ย ก็ได้ดำเนินก๋านผลักดันตั้งแต่ต้นครับ ก็ตี้นี่เป๋นหมู่บ้านไตเขินนะครับ ไตเขินตี้ของสันป่าตองครับ เอามาดูความงดงามนะครับ อันนี้จะเห็นว่าบรรยากาศยามนี้นะครับ เป๋นต้น ยังอยู่ช่วงหนาวอยู่นะครับ เห็นครับ นี่คือช่องลมครับ นั่นก็นี่เป๋น ต๋อนนี้เป๋นวันประชุมหมู่บ้านนะครับ เฮาจะเห็นว่าจะมีก๋านศาลาก๋านประชุมหมู่บ้านอยู่หั้น ยังมีเสียงเล็ดลอดบางส่วนครับนะครับ นี่ครับ นี่เป๋นทางเข้า ปามาชมครับ เป๋นอาคารค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ตี้หอมขึ้นมา ดูนะครับ ก็ปาชมนะครับ ก็ความงามตี้สุดก็คงจะเป๋นในเรื่องของก๋านตี้จาวบ้านได้รวมใจ๋กั๋นมาครับ แล้วก็ศาลานี่ก็เป๋นหมู่บ้านศาลาตวยครับ ศาลาจากในพื้นที่ตี้จ้วยกั๋นมา ภายในก็มีก๋านเริ่มเก็บข้าวของตี้มีอยู่ตี้ศรัทธาหรือของภายในวัดเนี่ย เริ่มเอามาวางอย่างพอดีครับ บ่ได้วางอย่างนักนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป๋นก๋านเก็บไว้มา ตั้งแต่ยุคของท่านตุ๊ลุงจันทร์นะครับ ตุ๊ลุงจันทร์ จะเก็บครัวไว้หมดครับ จะเป๋นครัวตี้เปิ้นฮ้องว่าครัวตานเนาะ ตี้เป๋นสังฆทานหรือว่าอย่างต่างเนี่ย เปิ้นจะเก็บไว้หมดครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนนี่ครับ น้ำต้นเนี่ยจะเก็บไว้นักเลย หมู่ป้อก๊าของเก่า หมู่ตี้อยากจะมาซื้อเนี่ย แวะเวียนมาอย่างใด ตุ๊ลุงมันก็ตึงบ่ขายครับ ก็จะมีครับ อันนี้เป๋นของตี้เก็บไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ในยุคของตุ๊ลุงจันทร์นะครับ อันนี้บางส่วนท่านก็จัดเก็บไว้เพื่อหื้อเป๋นก๋านศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป๋นก๋านเปิดสถานที่แห่งใหม่เนาะ สำหรับหมู่เฮาตี้ยังบ่เกยฮู้มาก่อนเลย แวะมาได้นะครับ ก็ในส่วนของเนี้ยจะทำเห็นว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านตี้มีก๋านดำเนินก๋านจ๋นมีจื้อเสียงมา ได้รับรางวัลต่างๆ นะครับ ในเรื่องของชุมชนปัจจุบันก็เป๋นกำนันนะครับ ผู้นำชุมชนตี้นี่ กำนันสวัสดิ์ เรือนวินนะครับ ครับ ตี้นี้ก็เป๋นตี้ตี้สามารถรองรับผู้คน รองรับคนตี้อยากจะมาท่องเที่ยว มาศึกษา มาอย่างใดด้วยชุมชนนะครับ เป๋นชุมชนตั๋วอย่างอันนึ่งนะครับ แล้วก็มีความเข้มแข็ง สามารถประสานงานติดต่อมายังท่านกำนันได้นะครับ สำหรับผมเองก็ในฐานะของตั้งแต่ยุคปี๋ 45 นะครับ ก็ได้อู้เถิงในเรื่องส่วนนี้ ความสำคัญของก๋านอนุรักษ์เฮือน ก๋านตี้ต้องเป๋นส่วนสำคัญตี้เฮาจะได้เป๋นจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเฮือนก็เป๋นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เป๋นปัจจัยตี้มันมีอยู่โดยเฉพาะในส่วนของบ้านต้นกอก ซึ่งเป๋นเขินตี้ติดกับหมู่บ้านยองเนาะ ยองใหญ่ตี้เป๋นยองของเวียงต้ากานเนี่ย ก็จะมีลักษณะสำคัญ มีลักษณะพิเศษ เฮาน่าจะรวมตั๋วและจ้วยกั๋นได้ครับ โดยเฉพาะสิ่งสำคัญนะครับ <laughs> นี่ครับ ของนะครับ ของตี้ตุ๊ลุงมันเก็บไว้เนาะ ก็หลากหลายเอามาหื้อดูหื้อชมกั๋นนะครับ ก็พร้อมๆ กั๋นครับ เฮาเดินไปดูสถานตี้ก่อนเนาะ นั่นก็จะเป๋นเฮือนนอนนะครับ ก็อันนี้เป๋นช่องล้างลิ้นครับผม ส่วนต่างๆ หน้าต่างโอโทนะครับ เป๋นอาคารขนาดใหญ่ เฮาจะติดตามเห็นได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาสู่ด้านหลังนะครับ ครับ ก็จะเป๋นส่วนตี้เฮาเห็นครับ จากตี้เดิมนะครับ แหล่งนี้ก็จะเป๋นตรงหน้าห้องครัวนะครับ อันนั้นก็คือฝาไหลตี้เฮาเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็มีก๋านนำของส่วนห้องครัวนะครับ เอามาหื้อดู เก็บมา ของแต่ละอย่างแต่ละชิ้นก็เป๋นของดั้งเดิมเนาะ ตี้จาวบ้านได้มาจัดมอบหื้อตังวัด ก็น่าจะเป๋นตั๋วอย่างสำหรับชุมชนอื่นๆ นะครับ แล้วก็ถือว่าอย่างวัดต้นกอกนี่ ชุมชนไทเขิน บ้านต้นกอก ตำบลบ้านก๋าง อำเภอสันป่าตอง ก็น่าจะเป๋นชุมชนแหล่งใหม่ๆ ตี้ชวนคนมาศึกษามาดูได้นะครับ ครับผม ก็ถือว่า ยังบ่เป็นที่แพร่หลายเท่าใด คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นที่แพร่หลายนะครับ เข้ามาชมได้ครับ อันนี้ปาชมก่อนนะครับ เป็นการแนะนำ แล้วก็เพื่อกระตุ้นเห็นความสำคัญให้ชุมชนได้จัดรวมตัวกันนะ เป็นของส่วนหน้าหมู่หรือส่วนกลางนะครับ ที่นี่ยังมีในส่วนของดาดฟ้าด้านนอกนะครับ ครับผม แล้วก็ตี้ด้านข้างนี่ก็จะเป็นหลองข้าวตี้จาวบ้านนะครับ หื้อบริจาคนะครับ บริจาคไว้มอบหื้อกับตังวัด ครับผม เราจะเห็นบรรยากาศรอบข้างครับ เพราะว่าบริเวณนี้ก็อยู่ในบริเวณของเวียงเก่านะครับ เป็นในเขตของโบราณสถานเวียงท่ากาน เมืองในยุคของหริภุญชัยแล้วนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นจะมีเจดีย์ สิ่งเหล่านี้มันก็เชื่อมโยงกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นหลองข้าวตี้จาวบ้านได้บริจาคหื้อตังวัด ก็บ่ได้เสี้ยงก้าแรงงานอะหยังเลยครับ นอกจากก้าวัสดุอุปกรณ์ ในส่วนของหลองข้าวเนี่ยเปิ้นจัดมอบหื้อครับ แล้วก็ได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์เป็นหลังคา เป็นส่วนไม้เพิ่มเติมอย่างอื่นแหมเสี้ยงแหมประมาณ 100,000 ครับ แล้วก็แต่ก้าแฮงเนี่ยจาวบ้านได้จ้วยกั๋นฮอมนะครับ ครับผม นี่เฮาก็จะมาถึงในส่วนทางนี้แหมครั้งนะครับ เพื่อจะได้จัดชมแล้วก็ใผได้มา จะแวะมาเยี่ยมเยียนอย่างใดก็ได้นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ แล้วก็ด้วยความยินดีครับ 21 ปี๋ จากการริเริ่มในจุดเล็กๆ ก็มาจนถึงขั้นนี้ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีและก็ภูมิใจสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ